มี เอฟ ซี หลายท่านนะคะ ถามว่า แม่ยังพาข้าวหอมใส่หน้าอกเดินอยู่ต่อไปไหม แม่ก็ยังทำของแม่อยู่ทุกวันนะคะ เพียงแต่ว่าแม่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ทำในช่วงนี้สักเท่าไหร่ เพราะแม่ไม่ค่อยอยู่บ้านเนาะ แต่วันนี้คือแม่อยู่บ้านไม่ได้ทำกิมจินะคะ เพราะว่ากิมจิส่งส่งไปหมดแล้ว แม่ก็เลยพาข้าวหอมออกมาเดินข้างนอกนะคะ เดี๋ยวแม่จะหกล้มลูก แม่จะมาเก็บผ้าค่ะ แม่จะมาเก็บผ้าแม่ก็เลยพาข้าวหอมเดินออกมา แม่ซักผ้าตากผ้าไว้นะคะ เนี่ยค่ะ เนาะเดินออกมาก็น่าจะเห็นแม่เนี่ยตากผ้าไว้ ก็เลยพาเขาออกมานะคะ ข้าวหอมก็ยังเหมือนเดิมเนาะ ก็ยังก็ยังเป็นเด็กของแม่เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เป็นจิงโจ้เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดแล้วค่ะ พาออกมาหาเสือเล็ก โอ้ แดดจ้าค่ะ แม่ก็พาออกมาข้างนอก ร้อนแม่ไม่ค่อยได้ออกพาออกมาสักเท่าไหร่ช่วงนี้ก็เลย เอฟ ซี ก็เลยไม่ค่อยได้เห็นเนาะ ไม่ค่อยได้เห็นว่าแม่ทำยังไงกับข้าวหอมบ้าง มันร้อนก็เลยไม่พาออกมาไงคะ มันร้อนมาก ข้าวหอมเขาอยากออกอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าแม่ไม่ค่อยได้พาออกมา แล้วผ้าเนี่ย คือข้าวหอมตัวใหญ่แล้วเนาะ ทำยังไงให้เห็นชัดๆ ไม่ค่อยเห็นชัดสักเท่าไหร่ ชอบค่ะ ชอบให้แม่อุ้มแบบนี้ เสือเล็กมองใหญ่เลย เดี๋ยวแม่จะหันกล้องไปดูเสือเล็ก เสือเล็กมองใหญ่เลย เสือเล็กเห็นน้องไหมลูก เสือเล็ก เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่ให้ดูเสือเล็ก เสือเล็กนะ ดูเสือเล็ก เห็นไหมคะ มองน้องใหญ่เลย เสือเล็กมองน้องใหญ่ มีการขู่ ขู่พี่ด้วยนะ นี่ นี่ มีการขู่ ขู่เขา ดูขู่เขา เห็นไหมคะ ขู่เขา ไม่ต้องขู่หรอกลูก ขู่แบบไม่มีเสียงอะ คือ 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 อ่า ไหน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ่า พี่เขาไม่ทำอะไรลูกหรอก ขู่เขาเห็นไหมคะ ขู่เขาเก่งมากเลยเนี่ย ออกมาข้างนอกแล้วอยู่กับแม่เก่งที่สุดในโลกล่า อ่ะไป ขู่เขาขู่ อ่า ไม่มีอะไรหรอกลูก แม่รักลูกที่สุดค่ะ คนเก่ง ชอบ ชอบออกมาข้างนอก แต่ก็ขู่คนอื่น เดี๋ยวแม่ก็อีกสักแป๊บหนึ่ง ให้ เอฟ ซี ได้ดูว่า กิจวัตรแม่ก็ยังเหมือนเดิม แต่ช่วงนี้คือไม่อยากพาออกมามันร้อนจริงจัง มันร้อนมาก นั่งกับพี่เสือเล็กแป๊บได้ไหมอะ นั่งกับพี่เสือเล็กแป๊บหนึ่ง ดูสิ นั่งกับพี่เสือเล็กสิ ไม่ต้องไปขู่หรอก พี่เสือเล็กเขาจะทำอะไรได้ เนาะ พรุ่งนี้พี่เสือเล็กมีนัดหมอนะคะ เจาะเลือด นะ นัดหมอเจาะเลือดแล้วก็ฉีดกระตุ้นฮอร์โมน อีกวันหนึ่งนะคะ แม่คงจะไปกลางวันไม่ไหว ไม่ต้องขู่ลูกเห็นไหม อยากเดิน อยากเดิน เพราะอยากเดิน จิงโจ้น้อยของทุกคนก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ว่าตัวใหญ่แล้ว แล้วก็ร้อนด้วย เข้าบ้านกันดีกว่าลูก แม่ พาเข้าบ้านมันร้อนแม่จะเป็นลมลูกจ๋า นะ ให้แม่เป็นลมไปแล้วหนูอยู่กับใครอะลูก ฮะ เดี๋ยวหมูแดดเดียวก็แห้งแล้ว ไปเข้าบ้านกันดีกว่า แม่พาเขาเข้าบ้านแล้วนะคะ อยากจะออกเนี่ย ถ้าหันแบบนี้ก็คือว่าแม่เดินต่อเถอะ นี่ค่ะ อยากจะออกแบบแม่เดินต่อเถอะแม่ รู้เลยค่ะ เราเลี้ยงมาไง เราเห็นอย่างนี้เรารู้เลย ว่าหมายความว่ายังไง ไปแค่นี้ค่ะ ร้อนละ ร้อนมากแม่ พาลูกเข้าบ้านก่อนเนาะ ทำท่าเลิกลักไม่พอใจแล้วแม่เข้าบ้าน คลิปสั้นๆแล้วกันเนาะ เอฟ ซี เนาะ ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะคะ ว่าแม่ก็ยังรักข้าวหอมเหมือนเดิม บางคนคิดว่ามีฝรั่งแล้วลืมลูกหรือเปล่า สำหรับข้าวหอมเนี่ยแม่ต้องบอกว่าที่หนึ่งตลอดนะคะ ที่หนึ่งตลอดเลย แม่ต้องบอกว่าที่หนึ่งตลอด ทั้งความรักและความห่วงใยนะคะ แม่ต้องให้เขาก่อนนะคะ จบคลิปสั้นๆคลิปนี้เนาะ